ค่ะ
ต้องนับให้น้องจริงน้องน้องจริงนับก็แล้วกันนะครับ
อ่ะเมื่อพร้อมแล้วเรามานับพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสอง
สองสาม เย้ นะครับ ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
เปิดงานที่
เปิดงานเรียบร้อยแล้ว
น่ารักมากนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตท่านท่านทั้งสามท่านอยู่บนเวทีก่อนได้ไหมคะ
ขออนุญาตทั้งสามท่านยืนรอบนเวทีนะครับ
ค่ะตอนนี้ ค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตนะคะพอดีทางคณะท่านสมทบได้เตรียมของขวัญ
เหมือนกับ นะของขวัญและก็ของที่ระลึกนะครับ
ปีใหม่มามอบให้กับท่านท่านผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรังในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านจีราพรพลอยศรีมาผู้พิพากษา
ให้แก่
ผู้พิพากษา
ประธานผู้พิพากษาสมทบนะครับท่านได้มอบของที่ระลึก
ได้ค่ะ
ให้กับท่านหัวหน้าท่านบัญชีและก็ท่านพัฒสารนะครับ
และเรียนเชิญ ค่ะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญคณะท่านผู้พิพากษาสมทบทุกท่านนะคะด้านหน้าเวที
มอบมอบด้านหน้าก็แล้วกันนะครับเวทีจะได้กว้างขึ้นนะครับ
เวเวทีมันใหญ่ไม่พอเนาะ
อ่านะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาสมทบทุกท่านนะครับ
ขอเรียนเชิญนะคะ
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับ
นะครับหนึ่งสองสาม ครับนะครับหนึ่งสองสาม ครับ
ไม่มืดค่ะ
ศาลเราศาลครอบครัวนะครับอยู่กันอย่าง
เป็นส่วนเกิน ค่ะงานในค่ำคืนนี้นะคะเราจะมีไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากแขกผู้จากท่านท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นท่านผู้พิพากษาท่านผอรวมไปถึงคณะท่านผู้พิพากษาสมทบและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในในงานค่ำคืนนี้นะคะ
สองสาม โอเคครับ
และในค่ำคืนนี้นะคะบรรยากาศมันไม่จบกันเพียงเท่านี้ค่ะกิจกรรมสันทนาการการแสดงดนตรี เสียงเพลง
โอเคครับ
สดใสมากๆจริงๆค่ะขอขอบพระคุณทุกท่าน
ครับ ก็ขอขอบคุณมากทุกท่านนะครับ
นะคะในโอกาสนี้ค่ะ
ครับ
พักลงดีๆนะคะ ค่อยๆนะคะ อาหนูยื่นไปให้แล้วค่ะ
มีรถใช่ไหมจริงๆโอ้ไทยหลังลูกทุ่งนะนึกว่าไทยหลาว
ไทยไทยรำลูกทุ่ง
ไม่ใช่นะ อ๋อไม่ใช่นะครับมันมีพวงมาลัยนะครับมีพวงมาลัยมอบให้กับ
พร้อมค่ะ
นักร้องนักแสดงนะครับร้องไก่พวง ท่าไหร่ครับพวงมาลัย
เอ่อจริงๆมันพวงละยี่สิบค่ะพี่ปานแต่ว่าเรารู้สึกว่าพวงละยี่สิบมันแพงไป
อ๋อ ครับ รู้สึกแพงไปใช่ไหมครับ
ก็เลยจัดโปรโมชั่นค่ะ
อ๋อ